เอาแล้วไง ม็อบเขมรคุมไม่อยู่ แห่ลุกฮือปิดถนนประท้วงรายวัน โดนเบี้ยวเงินไส้กิ่วไม่มีกิน ส่วนรัฐก็ดูแลไม่ได้ เริ่มต้านไม่ไหว ส่อลามใหญ่ทั่วประเทศเสียแล้ว โดยมาตอนนี้เองนะครับ เขมรก็กำลังกลายเป็นเตาหลอมที่รอวันระเบิดซะแล้ว เพราะสถานการณ์มันไม่ใช่แค่การประท้วงหยุดงานธรรมดาธรรมดา แต่มันคือโดมิโนความแค้นที่ลามจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งแบบรายวัน ล่าสุดสดๆร้อนๆในวันนี้เลย มีรายงานอีกแล้วว่า แรงงานหลายร้อยคนในปอยเปตนัดหยุดงาน ประท้วงโรงงาน เอ็ม แอล ค้างจ่ายค่าแรง หวังรัฐเร่งแทรกแซง โดยเช้าวันนี้ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แรงงานชายหญิงหลายร้อยคนจากโรงงาน เอ็ม แอล ในเขตเศรษฐกิจพิเศษโอระนาง เมืองปอยเปต จังหวัดบันเตเมียนเจย ออกมาชุมนุมประท้วงและนัดหยุดงาน หลังบริษัทไม่จ่ายค่าจ้างตามที่สัญญาไว้ และเลื่อนออกไปเป็นสัปดาห์หน้า แรงงานรายหนึ่งซึ่งไม่ประสงค์ออกนาม ระบุว่าเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง แม้แรงงานจะอดทนมาโดยตลอด พร้อมหวังให้กระทรวงแรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแทรกแซงแก้ไข นอกจากนี้นะครับ วันนี้เองวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมา ที่จังหวัดตาแก้ว ถนนสาย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แถวตลาดอังกอร์ แทบเป็นอัมพาต เมื่อแรงงานจากโรงงานนิวทาร์เก็ตและโรงงานผลิตรองเท้าในพื้นที่กว่า สองพัน คน ลุกฮือขึ้นมาปิดถนนประท้วงกลางแดดเปรี้ยง โดยเหตุการณ์ที่ตาแก้วนี่เองครับ มันสะท้อนภาพความสิ้นหวังชัดเจนที่สุด เพราะคนงานกลุ่มนี้เขาออกมาทวงเงินค่าจ้างอาวุโส หรือเงินสะสมที่พวกเขาควรจะได้ตามกฎหมาย แต่นายทุนกลับนิ่งเฉย จนชาวบ้านต้องเอาตัวเข้าแลก ปิดถนนประท้วง จนท่านผู้ว่าวีสำนางต้องรีบลงพื้นที่พร้อมกำลังตำรวจสกัดม็อบกันวุ่นวาย แม้รัฐบาลจะพยายามบอกว่าควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว แต่นี่มันแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง เพราะในขณะที่ม็อบตาแก้วกำลังเดือด ม็อบที่กำปงสปือและเกาะกงก็ยังไม่สงบดี เพราะว่ามันยังไม่จบนะครับ หากย้อนกลับอีกไปดูชนวนเหตุจริงตั้งแต่ต้นปี หกเก้า ที่กำปงสปือ ที่โรงงาน วาย เจ ซี เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม วันนั้นคือวันหยุดราชการของเขมร แต่คนงานต้องมาทำงาน แล้วสิ่งที่ได้รับกลับไม่ใช่คำขอบคุณ แต่คือการถูกดูหมิ่นศักดิ์ศรีจากผู้จัดการชาวจีน ที่ด่าคนเขมรว่าอ่อนแอและขี้เกียจ แถมยังเอาเรื่องที่ไทยหรือสยามเข้ามาประชิดชายแดนมาขยี้ซ้ำว่า เพราะผู้นำเขมรมันห่วย ประเทศถึงถูกรังแก คำพูดนี้มันแทงใจดำคนเขมรทั้งประเทศ เพราะมันคือการเหยียบย่ำทั้งชาติพันธุ์และผู้นำในเวลาเดียวกัน ทำไมเหตุการณ์พวกนี้ถึงลุกลามใหญ่โตจนรัฐบาลฮุนเซนเริ่มคุมไม่อยู่ เรามาวิเคราะห์เจาะลึกแบบบ้านๆ ให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งก็อยู่ สี่ สาเหตุหลักๆเลย โดยสาเหตุที่หนึ่ง มันคือแผลสดจากการถูกแกง เพราะรัฐบาลเขมรเคยป่าวประกาศเรียกแรงงานเขมรหลายแสนคนที่ทำงานในไทยให้กลับบ้าน บอกว่าประเทศกำลังรุ่งเรือง มีงานมีเงินรองรับ แต่พอเขากลับมาจริงๆ กลับเจอแต่ความว่างเปล่า โรงงานที่สัญญาไว้ก็โกงค่าแรม นายทุนจีนที่รัฐบาลอวยนักอวยหนาก็ทำตัวเป็นเจ้าชีวิต กดขี่เหมือนทาส พอคนไม่มีเงินเลี้ยงลูก เมียไม่มีข้าวกิน ความกลัวที่มีต่ออำนาจรัฐมันก็เปลี่ยนเป็นความแค้นต่อรัฐบาล ต่อมาสาเหตุที่ สอง กับดักหนี้ไมโครไฟแนนซ์ นี่คือระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่สุด ตอนนี้คนเขมรกว่า หนึ่ง ล้านคนกำลังจมกองหนี้เงินกู้รายย่อย ที่ดอกเบี้ยโหดมหาศาล รัฐบาลปล่อยให้นายทุนเงินกู้สูบเลือดสูบเนื้อประชาชนจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว คนพวกนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว บ้านกำลังจะโดนยึด ที่ดินกำลังจะหายไป ทางเดียวที่เขาจะรอดคือต้องออกมาสู้บนถนน เพื่อให้รัฐบาลได้ยิน ส่วนสาเหตุที่ สาม อิทธิพลจีนที่ล้นเกิน รัฐบาลฮุนเซนพึ่งพาเงินทุนจากจีนมากจนเกินไป ตอนนี้แทบจะกลายเป็นจังหวัดหนึ่งของจีนไปแล้ว ในเมืองสีหนุวิลมีการปะทะกันรุนแรงระหว่างแรงงานต่างชาติกับนายจ้างจีนบ่อยครั้ง ล่าสุดถึงขั้นมีการทำลายอาคารที่พักเพราะเรื่องการดูหมิ่นศาสนาและความเชื่อ รัฐบาลทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าการจับกุมเล็กๆ น้อยๆ เพราะกลัวเสียความสัมพันธ์กับพี่ใหญ่จีน ภาพที่ประชาชนเห็นคือรัฐบาลเข้าข้างนายทุนต่างชาติมากกว่าคนในชาติตัวเอง และสาเหตุที่ สี่ กระแสเนปาลโมเดลและพลัง Gen Z เพราะตอนนี้ในโซเชียลมีเดียของเขมรเริ่มมีการพูดถึงเหตุการณ์ในเนปาลที่ประชาชนลุกฮือขึ้นมาโค่นล้มอำนาจรัฐได้ในเวลาไม่กี่วัน อินฟลูเอนเซอร์เขมรบางคนโพสต์แรงๆเลยว่า เนปาลใช้ สอง วัน แต่เขมรแค่วันเดียวก็พอ ถ้าคน สองแสน คนจากทุกจังหวัดลุกขึ้นมาพร้อมกัน ระบอบฮุนเซนที่สั่งสมมานานหลายทศวรรษ ก็อาจจะพังครืนได้ในพริบตา ความล้มเหลวของรัฐบาลฮุนเซนในการจัดการปัญหาปากท้อง คือสารตั้งต้นของกลียุคในครั้งนี้ แม้โฆษกกระทรวงแรงงานจะออกมาบอกว่าม็อบพวกนี้ถูกฝ่ายค้านต่างชาติปั่นหัว แต่นั่นมันคือข้ออ้างเดิมๆที่ชาวบ้านเขาไม่ฟังแล้ว เพราะความจริงที่เขาเจอทุกวันคือ ท้องที่หิวและหนี้สินที่ท่วมหัว ตอนนี้ทุกสายตาต้องจับจ้องไปที่โรงงานทารานที่กำปงสปือ ที่มีแรงงานกว่า แปดพัน คน พวกเขาขู่แล้วว่าถ้าข้อเรียกร้องเรื่องค่าแรงและสวัสดิการไม่คืบหน้า พวกเขาจะระดมคนงานจากทั่วประเทศออกมาปิดถนนพร้อมกันทั้งหมด และถ้าวันนั้นมาถึง รัฐบาลฮุนเซนอาจจะต้องเผชิญหน้ากับศึกหนักที่สุดในชีวิต เพราะม็อบคนหิวมันน่ากลัวกว่าม็อบการเมืองหลายเท่า คนเขมรวันนี้เริ่มตาสว่าง พวกเขาเห็นแล้วว่าความมั่งคั่งที่รัฐบาลโฆษณา มันไปกองอยู่ที่ชนชั้นนำไม่กี่กลุ่ม ในขณะที่คนงานต้องมานั่งรอเศษเงินค่าจ้างอาวุโส หรือถูกด่าทอจากนายทุนต่างชาติ สัญญาณการประท้วงที่ตาแก้วเมื่อวานนี้ คือเครื่องยืนยันว่าไฟป่าครั้งนี้มันดับยาก และมันอาจจะลามจนเผาทุกอย่างที่ระบอบเก่าสร้างไว้จนวอดวาย โดยเรื่องนี้เองนะครับ ก็อาจพูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วว่ากลียุคของเขมรมันได้กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว และครั้งนี้คำสั่งจากฮุนเซนเองก็อาจจะเอาไม่อยู่จริงๆ
ไปยายไปยาย អត់ទាន់ស្ងាត់ទេអត់ទាន់ស្ងាត់ទេពេញអស់ពេញអស់បាត់ផ្លូវអាលីងហើយផ្លូវអស់ហើយបាត់ផ្លូវអស់ហើយ។
ហើយពូមួយប្រនោះមួយប្រហើយមានប្រឡាវមានតត្រីរហូតហ្នឹងហ្នឹងហើយមានប្រណាមានប្រប្រណាពូមួយរៀងលះនោះនឹងតាណាបាទ។
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า